ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนในเรื่องของหลักของการออกแบบงานกราฟิกนะคะ เราจะมารู้จักเกี่ยวกับการออกแบบงานกราฟิกกันนะคะ ว่า มีหลักของการออกแบบอย่างไรนะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะออกแบบงานกราฟิกใดๆเนี่ย เราควรที่จะมีการวางแผนก่อนว่าจะต้องออกแบบไปในทิศทางไหน ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของงานนะคะ จะเป็นอย่างไร กลุ่มเป้าหมายเป็นใครนะคะ แล้วก็เนื้อหาจะเป็นแบบไหน รวมถึงโทนสีหรือว่าธีมว่าจะต้องเป็นสีอะไรนะคะ แล้วก็จะเอาไปนำเสนอที่สื่อไหนนะคะ เพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเป็นตัวในการกำหนดรูปแบบของงานกราฟิกที่จะสร้างขึ้นนะคะ สำหรับช่องทางการนำเสนอเนี่ย นอกจากสื่อสิ่งพิมพ์ วัสดุต่างๆแล้วนะคะ กราฟิกที่ใช้เนี่ย ปัจจุบันเนี่ยก็ยังเป็นการสร้างที่หลากหลายนะคะ อย่างเช่น การทำหน้าปกนะคะทำรูป บน Facebook นะคะ เป็นรูปของหัวกิจการต่างๆ ประมาณนั้นนะคะ เป็นปก cover ของ Facebook นั่นเองนะคะ หรือว่า LINE หรือว่า YouTube เป็นช่องของเราเอง เราก็ต้องมีการออกแบบนะคะ ให้สื่อถึงตัวตนของเจ้าของช่องนั้นๆนะคะ รวมถึงการออกแบบโปรโมทร้านค้านะคะต่างๆ ซึ่ง ปัจจุบันเนี่ยก็คนทำร้านค้าออนไลน์เนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะคะเราก็มาดูตัวอย่างอย่างเช่นเห็นไหมคะ ตรงนี้เป็นหัวของ Facebook Fanpage นะคะ ตัวนี้เขาก็บอกว่าขายสินค้าอะไรเอ่ย ลักษณะเหมือนหมอนเนาะช็อปง่ายราคาพิเศษมีช่องทางการชำระการซื้อจาก Shopee ได้ด้วยนะคะ อยู่ทางด้านขวามือตรงนี้นะคะ แต่ว่า สื่อตัวนี้ ค่อนข้างจะมีข้อเสียตรง เห็นไหมคะ ด้านบนเขาใช้ตัวหยักๆตรงนั้นเป็นสีดำ ซึ่งตัวอักษรสีขาวเนี่ย เขาทำตัวเล็กมาก ซึ่งมันค่อนข้างที่จะกลืน ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะเข้าไปซื้อทางไลน์เนี่ยก็อาจจะมองไม่เห็นหรือว่าไม่ชัดนะคะ ซึ่ง มันก็ต้องคำนึงถึงให้ครบนะคะ ต้องดูให้ครบว่าโอ้พอเขามองเห็นปุ๊บเขาสามารถเลือกช่องทางที่จะช้อปปิ้งหรือว่าซื้อของร้านเราได้เลย นะคะ ต่อไปในเรื่องของวิดีโอนะคะ การนำเสนอเป็นวิดีโออ่ะก็มันจะมีเรื่องของขนาดที่เหมาะสมนะคะ อย่างเช่นใน Facebook หรือ Instagram เนี่ยก็จะใช้ขนาด 4:5 9:16 แล้วก็ที่นิยมใช้ที่สุดก็คือ 1:1 นะคะ แต่ถ้าเป็นจอของคอมพิวเตอร์นะคะ มันก็จะเป็นพวก 16:9 นะคะ ซึ่งถ้าเราทำแบบ เปิดที่ไหนก็ได้อะไรก็ได้อย่างเงี้ยก็ทำเป็น 1:1 ไปก่อน ก็คือเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้นะคะ มันก็จะสามารถขึ้นได้เห็นได้ครบเต็มเฟรมพอดีนะคะ ต่อไปการเลือกรูปในแนวตั้งหรือแนวนอนอย่างเช่นวิดีโอแนวตั้งก็จะเป็น 4:5 นะคะ หรือว่า 9:16 ก็จะเป็นสำหรับดูกับมือถือที่เป็นแนวตั้งนะคะ ก็จะทำให้แสดงวิดีโอได้เต็มนะคะ แม้กระทั่งว่าผู้ชมเนี่ยไม่ได้สั่งให้มันเต็มหน้าจอนะคะ ต่อไปค่ะ ดูที่การกำหนดวัตถุประสงค์นะคะ สัปดาห์นี้ต้องขออภัยจริงๆ ถ้าเกิด คือปากกา iPad ของครูเนี่ยมันเสียนะคะ ตอนนี้ส่งไปซ่อมแล้วก็ซื้อใหม่อีกอันนึงนะคะ เพราะว่าใช้กันหลายคนนะคะ ปากกามันเสียก็เลยไม่สามารถที่จะเน้นหรือว่าชี้หรือว่าอะไรให้นักเรียนดูได้นะคะ แต่เดี๋ยวสัปดาห์หน้าพัฒนาแน่นอนนะคะ มาต่อกันค่ะ การกำหนดวัตถุประสงค์อย่างเช่น เราต้องการที่จะทำอะไรนะคะ อย่างเช่น ต้องการโปรโมทสินค้าใหม่ หรือว่าต้องการแจ้งโปรโมชั่นลดราคา แจ้งข่าวสาร หรือเป็นการโพสต์พูดคุยทั่วไปกับแฟนเพจนะคะเรามาดูกันที่รูปแรกเลยนะคะ ศรีจันทร์ นะคะ ตัวนี้เป็นรองพื้น เขาต้องการทำอะไรคะ ตัวนี้นะคะ เขาต้องการที่จะโปรโมทสินค้าใหม่นะคะ ว่ารวบรวมเหตุผลทำไมต้องรองพื้นเจ้าหญิงเห็นไหมคะ ใช้คำนิดเดียวนะคะ แต่มันทำให้คนดู มันต้องใช้จริงเหรอนะคะ ปกปิดสูงสุดกันน้ำกันเหงื่อเกลี่ยง่ายป้องกันสะดวกซื้อง่ายที่เซเว่น นะคะ ตัวนี้นะคะมันก็คือการโปรโมทให้คนรู้สึกว่า เอ้ย ลองดูก็ดีนะ อะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนอันถัดไปนะคะ เป็นการแจ้งโปรโมชั่นลดราคา เพราะว่ามีตัวหนังสือ 29 ชัดเจนมากนะคะลดแรงทุกสีทุกรุ่นเริ่มต้น 29 เห็นไหมคะ 29 บาทเนี่ยมันช่างยั่วยวนให้เราเดินเข้าไปซื้อซะเหลือเกินนะคะ ต่อไปค่ะ การกำหนดกลุ่มเป้าหมายนะคะ ซึ่งการที่เราจะนำสินค้าหรือนำอะไรไปสื่อสาร เราก็ควรมีการกำหนดกลุ่มเป้าหมายให้ชัดเจนนะคะ อย่างเช่น ถ้าเราจะขาย ติ้นทาปากอย่างเงี้ย เราก็ต้องกำหนด target กลุ่มเป้าหมายไม่เกินอายุประมาณ 30 ปีเนาะนะคะ ก็เราก็จะต้องใช้สีสันที่มันสดใส ใช้ รูปแบบลูกเล่นอะไรที่มันทันสมัยเหมาะกับวัยรุ่นนะคะ แต่ถ้าเราบอกว่าเราต้องการขาย สีผึ้งทาปากอย่างเงี้ย มันน่าจะเป็นคนที่อายุประมาณ 40-50 ขึ้นไปนะคะ ลักษณะมันก็ควรที่จะดูโดดเด่น ดูออกแนวสีสุภาพ สีเรียบนะคะ คุมโทน อันนี้ก็เป็นลักษณะของการเลือกกลุ่มเป้าหมายให้ถูกต้องนะคะ ต่อไปค่ะการกำหนดลักษณะของงานกราฟิกนะคะ อย่างที่บอกว่าการทำงานกราฟิกเนี่ยบางครั้งเราไม่ได้ทำคนเดียว เราต้องทำกันเป็นทีมนะคะ เราก็เลยต้องมีการกำหนดธีมของงานนะคะ อย่างเช่นธีมของงานเนี่ยกำหนดเป็นสีแดง น้ำตาลนะคะ การออกแบบของแต่ละคนก็จะออกมาในรูปแบบที่มันต่างกันออกไป แต่ว่าใช้สีธีมเดียวกันนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเกิดว่าเรา ใช้สีที่มันต่างจากธีมออกไปเนี่ย มันก็จะทำให้งานของเรามันแปลกแยกออกไป แล้วก็ไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะ ต่อไปการใช้สีที่โดดเด่นแล้วก็มีเอกลักษณ์อย่างเช่นนี่เห็นเลย สีตัวนี้เขาใช้สีเขียวที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองมาก ทำให้เราสามารถเรียกได้ว่าสีเขียวไมโลนะคะ นักเรียนหลายคนต้องรู้จักสีเขียวไมโลแน่นอน เพราะเราเห็นสีเนี่ยเราจะบอกเพื่อนเนี่ยอยากได้สีเนี่ยสีเขียวเขียวอะไรล่ะเขียวมีตั้งหลายเขียวใช่ไหมคะ พอเราบอกไปปุ๊บเขียวไมโลเพื่อนอ๋อเลยอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเขามีธีมสีเป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นสีที่ทำให้คนรู้จักเขามากขึ้นด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ การสร้างสีสันเพื่อบ่งบอกถึงอารมณ์มาดูกันที่ตรงนี้นะคะ Laura Mercier at สยามพารากอน Exclusive นะคะ ตัวนี้เขาจะใช้โทนสีออกน้ำตาลและดำนะคะ เพื่อขับสินค้า แล้วก็ขับคำว่าสยามพารากอน Exclusive ให้มันดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น คือ ไอ้ตรง buy 2 get 1เนี่ยแทบจะไม่ได้อยู่ในความสนใจหรือความสังเกตของคนเห็นเลย คนจะเห็นแค่ สยามพารากอน Exclusive มันบ่งบอกถึงความหรูหรา มีระดับนะคะ แล้วก็ความเป็น ผู้นำทางแฟชั่นนะคะ ทางการแต่งหน้าตัวนี้นะคะ ก็เป็นการเลือกใช้สีที่กลมกลืนนะคะ ถ้าในขณะเดียวกันถ้าเราจะใช้สีกับวัยรุ่น เราก็ควรใช้สีที่มันสดใส สีพาสเทล สีสบายๆนะคะ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราต้องการสื่อถึงความมีระดับเนี่ย ก็ควรจะใช้สีดำ สีม่วง สีแดง อย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปค่ะ การใช้ฟอนต์หรือรูปแบบของตัวอักษรก็ควรที่จะใช้ฟอนต์ที่มันอ่านง่าย แล้วก็ถ้าใส่รูปร่างใส่ลูกเล่นของฟอนต์เนี่ยก็ควรจะพิจารณาให้ดีว่าต้องอ่านออกไม่เพี้ยนไปนะคะให้ดูอันนี้เลย very กะเพราเขาต้องการจะใช้ฟอนต์ให้มันดูไทยๆนะคะ แต่ very เนี่ยมันเป็นคำภาษาอังกฤษ เขาก็ต้องหาฟอนต์ที่ อ่านให้มันออกว่ามันเป็นคำว่า very แล้วก็ต้องให้ดูเป็นคำดูไทยๆด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ การเล่นกับภาพเดี๋ยวเราก็จะได้ทำกันเหมือนกันนะคะ การเล่นกับภาพนะคะ ก็เป็นการ แสดงภาพคนละชิ้น จริงๆแล้วก็คือการนำภาพใหญ่ภาพหนึ่งเอามาตัดออกเป็นภาพย่อยๆ 2 ภาพ 3 ภาพ 4 ภาพแล้วแต่ที่เราจะออกแบบนะคะ แล้วก็ให้มันเปิดทีละภาพแล้วเลื่อนไปนะคะ ให้มันเปิดเป็นจิ๊กซอว์ก็ได้นะคะ มาต่อกันมันก็จะทำให้ดูแบบว่า น่าสนใจอ่ะ อันนี้มันคืออะไรอ่ะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นการดึงดูดอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ หรืออาจจะลองนำเสนอเป็นวิดีโอดูบ้างนะคะ อย่างเช่นไก่ทอดอย่างเงี้ย เราเอาไก่ที่ทอดแล้วร้อนแล้วขึ้นมาแบะแล้วถ่ายวิดีโอซูมเนี่ย บางครั้งคนที่เลื่อนผ่านเนี่ยเขาก็จะมาหยุดมองดูนะคะ บางครั้งเขาอาจจะดูโฆษณาของเราจนจบเลยก็ได้ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ การถ่ายภาพหรือวิดีโอนะคะ ก็ควรมีการจัดองค์ประกอบ จัดแสง วางแผนด้วยนะคะ ถ้าเป็นวิดีโอเนี่ย จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมี storyboard นะคะ เพื่อทำให้เราถ่ายได้อย่างครบถ้วนทุกฉาก แล้วการถ่ายภาพเนี่ยก็ควรที่จะถ่ายหลายๆมุม หลายๆช็อต หรือเพื่อเผื่อที่มันจะเสียหรือว่าเอามาใช้ในโอกาสอื่นๆได้นะคะ การนำภาพหรือวิดีโอมาทำแบบงานกราฟิกนะคะ ก็อย่างที่บอกก็คือต้องมีการวางโครงร่าง คิดไว้ก่อนว่าจะใส่ภาพอะไร มีข้อความอะไรบ้าง ต้องการจะวางตรงไหน จะเน้นอะไรนะคะ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะสื่อสิ่งต่างๆ ให้ครบถ้วนและชัดเจนค่ะ ตรงนี้สำคัญเลยนะคะ หลักของการใช้สีนะคะ ชุดสีโทนร้อนโทนเย็นตัวนี้มีออกสอบด้วยนะคะ สีโทนร้อนก็จะเป็นสีเหลือง สีส้ม สีแดง สีม่วง ให้ความรู้สึกร้อนแรงกระฉับกระเฉง ส่วนสีโทนเย็นก็จะประกอบไปด้วย สีเหลืองแบบเข้มๆขึ้นมา สีเขียว สีน้ำเงินเข้ม และสีม่วงเข้ม ก็จะให้ความรู้สึกในการสงบ แล้วก็สดชื่นขึ้นนะคะ มาดูที่ด้านล่างนะคะ เป็นการผสมระหว่างชุดสีโทนร้อนและโทนเย็นนะคะ ในนี้ใช้โทนเย็นคือสีเขียว 85% 80% นะคะ แล้วใช้ตัดกับสีโทนร้อนก็คือสีแดงด้านล่างด้านบนที่ขอบอีก 20% นะคะ มันก็จะเป็นชุดสีที่มันดูแตกต่างนะคะ แล้วก็ดูดึงดูดความสนใจขึ้นมานะคะ ต่อไปนะคะ ตรงนี้มีออกสอบด้วย การใช้สีคู่ตรงข้ามจากวงล้อสี ตรงนี้นักเรียนต้องศึกษาเยอะๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนวิจารณ์นะคะ สื่อสิ่งพิมพ์หรือว่าซองขนมหรืออะไรก็ได้ที่นักเรียนเห็นนะคะ ต่อไป เราจะเรียกว่าการใช้สีตัดกัน อย่างเช่น ใช้สี เขียวกับสีแดงตัดกัน ใช้สี เหลืองออกโทนส้มตัดกับสีม่วงโทนน้ำเงินนะคะ เป็นสีคู่ตรงข้ามจากในวงล้อของสี นะคะ ส่วนแม่สีหลักในวงล้อของสีก็จะมีสีเหลือง สีแดง และสีน้ำเงินนะคะ ซึ่งแต่ละสีเนี่ยเมื่อเอามาผสมกันอย่างเช่นสีเหลืองผสมกับสีน้ำเงินเนี่ยก็จะได้เป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็เอาสีเขียวมาผสมกับสีเหลืองอีกก็จะได้เป็นสีเขียวอ่อนนะคะ เอาสีเขียวผสมกับสีน้ำเงินก็จะเป็นสีเขียวเข้ม มันจะไล่เฉดไปแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ สีรองในวงล้อสีนะคะ ก็จะเป็นสีส้ม สีเขียว สีม่วง มีออกสอบนะลูก ส้ม เขียว ม่วง ม่วงนะคะ เป็นสีรองในวงล้อสี สุดท้ายสีตติยภูมิก็คือที่ครูพูดไปเมื่อตะกี้นะคะ พูดไปเมื่อตะกี้ว่าเป็นสีรองก็คือสีที่ได้จากการผสมสี ส้ม กับสีเหลืองก็จะกลายเป็นสีเหลืองส้ม อย่างเงี้ยค่ะ สีเขียวตองอ่อนได้จากสีเหลืองผสมกับสีเขียวประมาณนี้นะคะ มาดูที่เรื่องของการเลือกใช้สีนะคะ เราก็ เอามาปรับใช้กับงานออกแบบนะคะ อันนี้เดี๋ยวครูจะให้เราวิจารณ์ด้วยว่าไอ้สีสื่อสิ่งพิมพ์ของเราเนี่ยมันใช้สีแบบไหนใช้ตัวอักษรแบบไหนแล้วสามารถที่จะดึงดูด ผู้ใช้หรือว่าผู้เห็นอย่างไรนะคะ ดูที่รูปแรกนะคะ ศรีจันทร์อีกแล้วสงสัยศรีจันทร์จะทำโฆษณากับบริษัทหนังสือนี้เป็นอย่างมากเลยนะคะ อันนี้คือการใช้สีโทนเดียวกันเฉดเดียวกันก็คือเฉดสีออกชมพูแดงนะคะ แล้วก็เห็นไหมคะพื้นหลังเป็นสีชมพูเรียบๆเลย ใช้สีขาวมาเป็นคำว่าเซลล์นะคะ เพื่อที่จะบอกว่าโอ้ฉันลดราคานะ แล้วราคาเพียง 3 ชิ้น 199 บาทเองนะคะ คละทุกรุ่นคละทุกสีได้ มันก็ทำให้เรา รู้สึกอยากจะเสียเงินซะเหลือเกินนะคะ ต่อไปค่ะด้านล่างตรงนี้เป็นการใช้ชุดสีข้างเคียงก็คือใช้3สีที่อยู่ติดกันในวงล้อสีนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างในรูปก็จะใช้สีแดง สีแดงส้ม และสีเหลืองส้มนะคะ สุดท้ายมาตัดด้วยสีดำด้านล่างเพื่อเพิ่มความโดดเด่นให้กับสินค้าก็คือโอ้โห แหมมันยืดดีจังเลยเนาะ ต่อไปค่ะ มาแล้วสีคู่ตรงข้ามใช้สีแดงคู่กับสีเขียวนะคะ อย่างละครึ่งเลยนะคะ ซึ่งมันตัดกันปุ๊บก็จะทำให้จานอาหารของซิสเลอร์เนี่ยดูเด่นขึ้นมาในทันทีทันใดเลยนะคะ ต่อมาค่ะอันสุดท้ายใช้สีตรงข้ามเยื้องกัน ใช้สีตรงข้ามเยื้องกันเนี่ยเรามองปลาเดียวเราก็จะรู้เพราะว่า มันจะมีสีที่แตกต่างอยู่นิดเดียวก็คือ 10% ก็คือตัวนี้จะเป็นสีส้มมี 10% อยู่ที่คำว่า Shopee Exclusive กับรูปลักษณะเหมือนไวตัว Y นะคะหัว vivo นะคะ ตัวนี้ แล้วนอกนั้นเขาก็จะใช้สีวงสีน้ำเงินโทนน้ำเงินม่วง มาเป็นตัวประกอบทั้งนั้นเลย นะคะอันนี้ก็คือใช้สีตรงข้ามเยื้องกัน เราต้องบอกให้ได้นะคะว่าเป็นใช้สีตรงข้ามเยื้องกันใช้สีคู่ตรงข้ามใช้สีเฉดเดียวกันหรือใช้ชุดสีข้างเคียงนะคะตรงนี้สำคัญเลย มีอีกแบบหนึ่งก็คือใช้สีดำเป็นพื้นหลังซึ่งนิยมใช้กันมากเพราะช่วยให้สินค้าดูเด่นมีค่าแล้วก็น่าสนใจมากยิ่งขึ้น นะคะน่าสนใจมากยิ่งขึ้น เห็นไหมคะด้านหลังเป็นสีดำมันทำให้แซลมอนนี่เด่นขึ้นมาแทบจะเด้งเข้าปากเราเช่นกุ้งแม่น้ำเผาเหมือนกันเห็นไหมคะสีดำด้านหลังทำให้กุ้งแม่น้ำเนี่ยแหมกลิ่นลอยมาเลยนะคะลำดับต่อไปนะคะสุดท้ายก็จะเป็นการใช้สีที่เรียบง่ายนะคะในการนำเสนอสินค้านะคะส่วนใหญ่จะใช้พื้นหลังสีอ่อนนะคะเน้นสีเรียบๆไม่ฉูดฉาดจะทำให้สิ่งที่เราต้องการเน้นมันดูเด่นขึ้นนะคะอย่างเช่นในรูปแรกนะคะ Mr. Donut นะคะตัวนี้ใช้พื้นหลังเป็นสีขาวเนาะแล้วก็โดนัทเนี่ยมันเป็นสีสันสดใสอยู่แล้วนะคะแล้วก็ใช้สีเขียวในการ เดินคำพูดนะคะส่วนราคาใช้สีแดงเพื่อที่จะบอกว่า4ชิ้นแค่80 บาทเองนะคะ ต่อไปนะคะอันสุดท้ายตรงนี้นะคะ ใช้ด้านหลังเป็นพื้นสีขาวนะคะแล้วก็ใช้สีเขียวเพราะว่าเขาบอกว่าเป็น soft serve มะพร้าวเขาก็เลยใช้สีเขียวนะคะ ฟินไม่หยุดคูณ2 2ถ้วย99 บาทใช้สีแดงส่วนใหญ่นักเรียนต้องสังเกตนะคะสังเกตให้ดีว่าถ้าเป็นราคาลดราคาเขามักจะใช้สีแดงเพราะสีแดงเป็นสีที่ใช้ในการกระตุ้นความอยาก ความอยากได้ความอยากรู้ความอยากลองนะคะต่อไปตัว Product สินค้าของเขาเป็นสีน้ำเงินมันก็จะดูลอยเด่นขึ้นมานะคะสำหรับงานนะคะสำหรับในวันนี้นะคะครูก็จะให้นักเรียนนะคะได้ถ่ายคลิปวิดีโอเอาสื่อสิ่งพิมพ์หรือว่าซองขนมกล่องขนมหรืออะไรก็ได้ขึ้นมา1อันมาวิจารณ์ให้ครูฟังว่า อันนี้นะคะใช้สีโทนไหนตัดกับสีโทนไหนนะคะแล้วก็การออกแบบเป็นอย่างไรฟอนต์เป็นอย่างไงจัดวางรูปแบบเป็นยังไงมีข้อเสียไหมมีข้อดีไหมนะคะแล้วก็สุดท้ายก็บอกว่า ในความรู้สึกของเรามันสวยหรือไม่สวย นะคะการถ่ายคลิปวิดีโอเดี๋ยวครูจะมีตัวอย่างในการถ่ายให้ดูนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันสัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ